ที่ออกมานะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์เป้าเหรอคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะกับคุณจิ๊บคณยาวค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจิ๊บด้วยนะคะให้กำลัง
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าบอกให้มันตัดสินวันนี้เลยไม่ต้องรอ13นู่นหรอก
รอไปทำไมอ่ะยังไงเขาก็ไม่มาชี้แจง
รู้เรื่องรู้เรื่องกันไปเลยมันจะทำลายประเทศชาติเหรอจะทำลายประเทศชาติเหรอคะทำลายประชาชนเหรอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะให้กำลังใจนะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณมากค่ะคุณมนนิมิตใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พูด
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ไปเลยคุณมนไม่ต้องกลัวแล้วมันไม่ตามไปจับที่บ่อปลาแล้วนะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะทุกๆสายที่โทรเข้ามานะคะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมนนิมิตใหม่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกสถานี
ค่ะ
เข้าทุกสถานีที่เขาฟังได้
ค่ะ
ท่านฟังได้สถานีไหนก็จะโทรไปให้กำลังใจทุกสถานีเลย
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงปลานะคุณจิ๊บ
เดี๋ยวหลังจาก ค่ะ
เลี้ยงปลาพอจับปลาได้ครั้งหนึ่งก็เที่ยวไปแจก เป็นเขาเรียกว่าให้สถานีช่วยค่าน้ำค่าไฟสถานีนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วหลายท่านนะคะที่ถามมาว่าเอ๊ะจะฟังได้จากคลื่นไหนบ้างนะคะเดี๋ยวในช่วงของคุณตุ๊กและคุณสอนรักก็อาจจะให้มาชี้แจงนะคะว่า
ก็ตอนนี้ที่รู้ก็มี 107.40 ของคุณติ๋มไพประเด็นเนี่ยถ่ายทอดตลอดเวลาค่ะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
วิทยาพิธีกรมาที่นี่หมด
ค่ะ
นะคะแล้วก็ของคุณสอนรักมาลัยทอง 104.10 นะคะ
คลื่นไหนบ้างคะ ค่ะ
ที่อยู่คลองสองนะคะธัญบุรีนะคะแล้วก็
ค่ะ
96.35 นะคะ
ค่ะ
Rescue Radio นะคะไม่ทราบตอนนี้ลิงก์อยู่หรือเปล่านะคะแต่น่าจะลิงก์เพราะว่าอยู่ในกลุ่มกปป.ด้วยกันนะคะแล้วก็คุณสมศักดิ์ล้อเพชรรุ่งเรือง 102.80 ยังไงเนี่ยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านใดคะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เป้าสวัสดีครับคุณกิ๊ก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณอ้อมไม่มาเหรอครับอ้อม
คุณอ้อม ป่วยนิดหน่อยค่ะอีกประมาณวันสองวันนี้น่าจะหาย คือสมัยนี้เป็นไข้หวัดแล้วมันเป็นหวัดที่มันแบบน่ากลัวมากเลยเป็นเชื้อไวรัส
ค่ะช่วง
ต้องระวังด้วยนะคะพี่น้องเราฝนฟ้าตกอย่างนี้เป็นเม็ดเป็นผื่นนะคะต้องรีบรักษาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดต่อดิคะเป็นไงเอ่ยไม่ได้ยินเสียง
เชิญเลยค่ะ สายยังอยู่ไหมคะคุณลุง
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว นี่เป็นแฟนคลับคุณอ้อมเขา
ค่ะ อ๋อค่ะก็ดีเจหลายท่านนะคะต้องบอกด้วยนะคะว่า สุดยอดจริงๆสำหรับพี่น้องนะคะดีเจวิทยุทุกๆท่านนะคะมาช่วยกันทุกๆวันโดนทั้งแดดทั้งฝนนะคะก็ยังมาขับเคลื่อนต่อสู้กันตรงนี้นะคะ
คือไปจัดรายการที่สถานีวิทยุเงินเดือนก็ไม่มีค่าน้ำมันก็ต้องหาเอง หาสปอนเซอร์ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง พวก
นะคะ
สปอนเซอร์ก็คือ เขาเรียกว่ายาบ้างอาหารเสริมบ้างไอ้โน่นไอ้นี่บ้างก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้สถานีบ้างให้นักจัดรายการบ้าง
นี่ ค่ะ ดีนะคะที่เป็นเราสองคนจัดรายการช่วงนี้นะคะถ้าเป็นคุณสอนรักนะคะเจ็บป่วยไม่ว่านะคะแต่ถ้าใครไม่มาเอาใจไว้บ้านเอาตัวมาไว้ที่นี่นะ
ค่ะ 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 โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ประธานนกเขาเรานะคะ
ของเราสองคนนี้ทางบ้านทอดทิ้งอะ ทางบ้านก็ไม่สนใจไปไหนก็ไปเถอะ
ค่ะรู้สึกจะมีสายเข้ามานะอาจารย์เป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊เป็นยังไงเนาะ
เดี๋ยวลองโทรเข้ามาใหม่นะคะ
โทรเข้ามาใหม่นะคะสายหลุดไปอีกแล้วนะคะ 0903090263 นะคะ สถานีวิทยุกลุ่มวิทยุประชาชน นะคะกวป.นะคะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งชมแล้วก็นั่งฟังอยู่นะคะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มกวป.นะคะกลับไปบอกพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน พี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างออกไปนะคะว่ามีเวทีกวป.อยู่ที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพราะหลายท่านไม่ได้ฟังวิทยุอาจจะทำงานและไม่ทราบเรื่องนะคะบางท่านไม่มีเวลาได้ฟังวิทยุก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิด ฟังทางอินเทอร์เน็ตก็ thaivoice.org นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปรับฟังได้ทาง อินเทอร์เน็ตนะคะทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะแล้วก็พี่น้องที่มีแต่ค่าน้ำมันรถมาอย่างเดียวไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่รู้จะไปกินที่ไหนไม่มีตังค์หมดเลย ขึ้นรถเมล์ฟรีมา
ค่ะ
ที่นี่มีอาหารการกินทั้งครัวกบป.และครัวแม่ต้อยนะคะแล้วน้ำดื่มนี่โอ้โหยังกินได้อีกเป็น2 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นในตุลาการชุดนี้มันไม่ลาออกจะอยู่ไปอีกหลายๆเดือนเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เต้าคุณจิ๊บจ้าสายไหมค่ะสายไหน
อ๋อสายไหมเสียงเจ้าเลยเนี่ยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่จะเรียนถามอาจารย์ว่าคลื่นของเรือนไทยอ่ะก็ไม่เคยลิงก์สัญญาณของกบปเป็นเพราะเหตุอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มกบป.หรอมั้งคะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะเขามัน
อ๋อแต่ก็ดีแต่เขาก็ดีเขาไม่เคยโจมตี
มีอยู่2 กลุ่ม ค่ะ
เขาพูดเป็นกลางๆไม่เหมือนโกเต็ก
ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ไอ้ตรงนั้นเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเรารู้แต่ที่แปลกใจว่า
ค่ะ
ของคลื่นร้อยของเรือนไทยทำไมไม่เคยถ่ายทอดสัญญาของ
อ๋อ
ค่ะ
กบปเลย
ค่ะ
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 คือกบป.นี่เราเป็นกลุ่มเป็นพันธมิตรกันอยู่12
ค่ะ ค่ะ
13สถานีก็จะถ่ายทอดเฉพาะสถานีที่เราเป็นกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อจ้าจ้าจ้าฟังอยู่ฟังอยู่ฟังทั้ง 104ฟังทั้ง102
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อฟังได้หมดนะคะ
สาวสายไหมไม่เคยทิ้งเลยสักคืนนึงอะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่เวทีก็ไปบ่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะชัดเจนดีค่ะ
ว่า ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่างๆก็มากันเยอะๆชวนกันมาเยอะๆนะคะ
มาค่ะมาค่ะ 2 วันหาเงินทีแล้วก็วันที่3ก็ไปแล้วต้องหาตังค์ใส่กระเป๋าแล้วมากก็ไปแล้วก็ต้องไปหยอดตู้เหมือนกัน
ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่หาเงินใส่กระเป๋าเราตรงนั้นเราก็ไม่มีทุนใช่ไหมคะ
เอาปรบมือให้หน่อย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ารถจักรค่ารถไฟมันก็ต้องใช้เงินไอ้ที่นู่นของกินเป็นมีพร้อมเทียบอยู่แล้ว
ค่ะ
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 อีกนิดนึงขอขอบคุณ คนที่เอาอาหารมาช่วยเราทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คนที่เอาน้ำมาช่วยเราทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องถ้ากินอาหารเขาแล้วช่วยให้พรเขาด้วยนะ
ค่ะ
เขาจะได้มีรายได้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเขาก็ทำอาหารมาเลี้ยงพวกเรา
ค่ะค่ะ
เราต้องให้พรเขาด้วยนะ
ค่ะให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้า ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าสาวสายไหมเนี่ยไปกินข้าวไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่จัดมาเนี่ยจะให้พรเนี่ยขอให้เขารวยทุกครั้งเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ขอที่น้องเราให้พรเขาด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนะคะสำหรับคุณพี่นะคะ
ค่ะ คุณแดงสายไหม
ค่ะพอเสียงที่คุณพี่โทรเข้ามานะคะ
ค่ะ เสียงเจ๋วเจ๋วเลย
ผู้ที่บริจาคได้ยินแล้วจะรู้สึกแบบ ภูมิใจนะคะว่ามีทุกสายที่โทรเข้ามานะคะขอบคุณ
ปลื้มใจนะคะพวกเราก็ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจให้สำหรับคนที่มาบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือเป็นทรัพย์สินเงินทองก็แล้วแต่นะคะที่มาช่วยกลุ่มกวป.ของเรานะคะในการต่อสู้กับตุลาการรัฐธรรมนูญที่นี่นะคะเราจะต่อสู้ยืนหยัดจนกว่าพวกมันจะยอมลาออกกันไปเพราะฉะนั้นอย่าฝันเลยว่าเราจะเลิก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะอยู่ที่นี่แหละ ค่ะสวัสดีค่ะ หายไปแล้ว
ค่ะต้องกราบเรียนนะคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามานะคะพอดีกลุ่มกวป.เราก็จะมีเครือข่ายของเรานะคะสำหรับคลื่นอย่างเรือนไทยต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะยังไม่ได้เข้ามาเป็นเครือข่ายที่นี่แต่รับรองนะคะถ้ามีการทำปฏิวัติรัฐประหารทุกๆคลื่นที่เป็นสื่อของประชาธิปไตยต้องร่วมกับกลุ่มกวป.และกลุ่มพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านแน่นอนค่ะ
ค่ะ 090309 ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะคือเขาอาจจะยังไม่ทันมารวมกลุ่มแต่ว่าต่อไปก็คงมารวมเองนะคะเพราะว่าเป็นคลื่นวิทยุ ประชาธิปไตยเหมือนกันเป็นคลื่นเราพวกผู้รักประชาธิปไตยหรือเสื้อแดงเรานี่แหละ
ค่ะ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์เอ๊ะเป็นไรนะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากท่านใด
ค่ะสวัสดี
ที่
คะ
นี่ตอนนี้ออกอากาศอยู่ใช่ไหมคะ
เอาอากาศค่ะเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลย
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญให้พี่น้องที่ ได้ค่าแรง300 บาทเนี่ยเขาให้กำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
รวมทั้งพี่น้องที่บ้านอยู่บ้านเอื้ออาทร
ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องที่ แท็กซี่เอื้ออาทร
ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องที่ได้ใช้สวัสดิการของ ท่านทักษิณมาตลอดเนี่ยค่ะช่วยให้โทรมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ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 
จ้า จ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะถึงบอกนะคะอาจารย์เป้า
เออ เออ
หลายท่านนะคะอาศัยอยู่บ้านเอื้ออาทรใช้โครงการ30 บาทแต่ยังด่ารัฐบาล
มันจะบ้าไงจะไม่รู้ไอ้พวกเนี้ย
นะคะ
มัน ไม่ถ้าไม่มีบ้านเอื้ออาทรท่านนายกทักษิณไม่คิดเนี่ยมันจะได้อยู่บ้านเอื้ออาทรกันหรือเปล่า
ค่ะ ถึงบอกนะคะเวทีตรงนี้นะคะ อย่าไปโกรธเขานะคะถ้ามีสีสลิ่มแฝงเข้ามาฟังเรายินดีอ้าแขนรับคุณนะคะแล้วมาฟังนะคะจะได้เห็นว่าเวทีของผู้รักประชาธิปไตยมันต่างกับเวทีของพวกคุณยังไงบ้างนะคะ
ใช
เรามีแต่
่
ประโยชน์แล้วก็
เราพูดแต่ความจริงพูดแต่ความจริงให้กับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการเอื้ออาทร30
ต่างๆที่ให้กับประชาชนค่ะ ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคนะคะหรือกองทุนหมู่บ้านอะไรแล้วแต่ท่านนายกทักษิณเป็นคนคิด จริงแล้วก็ทำจริงแล้วก็ทำได้จริงๆพี่น้องได้มีบ้านอยู่กันทุกวันนี้เยอะแยะหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวจังหวัดปทุมธานีนะคะบ้านเอื้ออาทรมากที่สุดแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้อยู่กันอย่างสบายนะคะเพราะว่าก็จะมีสวัสดิการมีเซเว่นมีตลาดนัดมีอะไรต่ออะไรไม่ต้องไปหาซื้อกินซื้ออยู่ไกลมากเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เชื่อนะคะดิฉันเชื่อว่านะคะแม้แต่ค่าแรง300
นะคะ
บาท สีสลิ่มก็ได้รับด้วยสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานนะคะ
ใช่
ไม่ใช่สีของคนใดคนหนึ่งนี่คือนโยบายของรัฐบาลและทุกๆอย่างอยากจะให้โครงการดีๆนี้ล้มไปหรือเปล่าคะไม่ใช่นั่งรถไฟนะคะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนั่งวันนี้ถึงชาติหน้าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะดูรถไฟนะคะเพราะเราอยากได้โครงการดีๆโครงการนะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะเอื้อประโยชน์ผ่านไปที่ไหนก็ทำความเจริญไปด้วยนะคะ
ใช่ เขาบอกว่าไปเชียงใหม่เนี่ย นั่งรถไฟต้อง15 ชั่วโมง
ค่ะ
กว่าจะถึงนะรถไฟปัจจุบันเนี่ย15 ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีรถไฟความเร็วสูงนะคะก็จะเหลือแค่3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นระหว่าง15 ชั่วโมงกับ3 ชั่วโมงพี่น้องก็เลือกเอาแล้วกัน
นี่แต่ดิฉันเชื่อนะคะว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะกรุงเทพเชียงใหม่นะเสร็จก่อนนะคะไปใต้นี่ยังไม่เสร็จนะคะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทางภาคใต้ต้องช่วยกันนะคะมันผ่านไม่ได้เขามันแพงมันถูกกินไปแล้วนะ <laughs> มันถูกกินไปแล้วนะคะแล้วดิฉันก็เชื่อนะคะว่าโครงการต่างๆนะทุกอย่างนะคะมาจาก
ถูกไอ้แทบกินหมดนะ
รัฐบาลเพราะฉะนั้นน่ะ จะยอมไหมคะให้ตุลาการทั้ง9มาตัดสินมายุบพรรคนะคะทุกอย่างอยู่ที่ด้านหลังทั้งหมดนะคะตุลาการทั้ง9ตัวนะคะต้องเอาออกไปค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้นี้พอดีพี่คนเมื่อกี้นี้ค่ะโทรมาบอกว่าพูดถึงนายกทักษิณเลยเราเลยคิดได้คิดออกว่าไอ้ตอนนี้ไอ้พวกหน้ากากขาวนี่มันบ้าหรือเปล่ามันไปชูป้ายไล่ทักษิณออกไปมันจะบ้าในควายพวกเนี้ย
ก็เพราะมันเป็นควาย
ไอ้นายกทักษิณไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วมึงจะไล่ไปจำหาอะไรมึงวะกูอยากจะรู้จริงๆนะ
ค่ะ
มึงก็ไล่อภิสิทธิ์ออกไปดิทักษิณจะออกไปทำไมก็ท่านออกไปอยู่แล้ว ไอ้โดนคดีบ้าๆบอๆไปเซ็นชื่อให้เมียน่ะแค่นั้นเองซื้อที่ก็ตัดสินหาว่าท่าน โดนติดคุกเป็นอะไรนักโทษไอ้หาว่าเป็นนักโทษอย่างง้นอย่างนี้มันจะบ้า
นี่ อาจารย์เป้า